Smoke weed every day. Smoke weed every day.
เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Night BlackHeart ที่เปลี่ยนไปกับเกม Minecraft พี อี ก่อนที่จะไปดูคลิปของผมสำหรับผู้ชมคนไหนที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้ ผมก็ขอรบกวนช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ผมก่อนคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอด้วยนะครับ ส่วนคนที่มาดูช่องผมใหม่ๆ และยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามหรือ Subscribe ด้วยนะครับ และที่สำคัญเลย อย่าลืมกดรูปกระดิ่งแล้วกดไปที่คำว่าทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆ โอเค ซึ่งที่ผมบอกว่าเป็น Night BlackHeart ที่เปลี่ยนไปก็เพราะว่า ผมน่ะไม่ใช่คนอีกแล้ว แต่ผมน่ะเป็นซอมบี้รัก <laughs> โดนแดดไม่ได้ เอือกโดนแดดแล้วติดไฟ ต้องอยู่ในน้ำ ไม่นะ กลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว เออ เอาเฮ้ย ปึ๊บ อ่ะโอเค มาเรียบร้อย ดึง <laughs> โอ้ย แล้วก็อยู่กับ addon addon ซอมบี้ ซอมบี้โหมด เราก็จะกลายเป็นซอมบี้ โอ้เคยยังชัวร์ วันนี้ผมก็จะมารีวิว addon ซอมบี้โหมดกลายเป็นซอมบี้กัน ก็ทำการเอาชีวิตรอดเป็นซอมบี้หนึ่งวัน มา ไปกันเลย ซอมบี้ Night มาแล้ว สมชื่อ Night ตอนกลางคืนจริงๆ <laughs> ได้เอาชีวิตรอดตอนคืนเดียวแล้วตอนนี้ ก็ถ้ามีสิ่งรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเค เอาไงต่อดีอันเนี้ย โอเค ไม่โดนแดด มาได้ ขุดไป เอ้ยลุงนี้น่าเอา vein miner มาด้วย ขอเวลาแป๊บ ขอตัวแป๊บ ผมไปเอาไอ้นี่ก่อน vein miner กับอุปกรณ์มาแป๊บ เอาละครับ ผมก็กลับมาแล้ว แวะไปหาอะไรกินมาหน่อย นานเกินไปหน่อย <laughs> แวะไปหาอะไรกินนานไปหน่อย มา ตอนนี้เรากลับมาพร้อมกับ add-on ทางด้านของ อ่า vein miner ต้นไม้กับไอ add-on เนาะ อะไรนะ All in One Tool ผมเคยรีวิวไปแล้วทั้งคู่เลย ก็จะขึ้น playlist ไว้ให้ทางด้านขวาบนนะครับ มาครับ add-on นะ เข้าไปดูกันได้ ก็ง่ายๆเลย ไม่ต้องนั่งด้วย อ่ะ ทุบต้นไม้แตก ปึ๊บ เย่ แม่งไม่ติด เออมันไม่ติดอะ ไม่เป็นไรปล่อยมันไป ไม่ติดก็ช่างมัน ไอเวนไมเนอร์ต้นไม้ไม่ติด ไม่ต้องเสียใจไป <laughs> เรามาเล่นเอาชีวิตรอดให้ดูหนึ่งวันก็ วันเดียวเอง ปล่อยมันไป ไม่ได้เอามาใส่รวมกันไม่ได้ อืม ส่วนทางด้านของไอ แอดออน All in One Two ยังไม่ได้ลองว่ามันใช้ได้เปล่า ไหนก็แล้วลองเลยดีไหม อะไร โดนอะไรวะ เอาแดด โอ้โห อุ้ย เป็นซอมบี้ที่มันใช้ชีวิตยากเย็น ตัวครับ แล้วก็ crafting table วาง ก็ใช้ดิ เออ ไงวะ ติ๊กใช่ไหม โจ้ โจ้ มีดีเลย์ตอนเปิดกล่องคราฟด้วยนะ ลื่นจัด นี่ยังอยู่ <laughs> นี่นี่เห็นไหมขึ้น เออ ไอ addon ออลวันยังอยู่ยังใช้ได้ เขายังชั่วหน่อย เอาไงดีอะทีนี้ เอาไงดี ว่ายน้ำเล่นสนุกสนุกไป รอมืด อุ้ย ไม่ มันไม่มีอะไรช่วยได้เลยใช่ไหมเนี่ย ได้แค่ดำน้ำเล่น ซอมบี้สายชิวว่ายน้ำเล่น ข้างหน้านั่นแหละวะนะเนื้อ แล้วก็ addon นี้ทำให้ monster monster ทุกตัวจะไม่ตีเราถ้าเราไม่ตีมันก่อน ถือว่าดีนะ เป็นมิตรกับ monster แต่ไม่ดีอย่างหนึ่งคือ iron golem น่าจะกระทืบเรา ชิอยากได้ vein miner คืนมา นี่ใส่อยู่นะแต่ว่ามันใช้ไม่ได้ใช้ไม่ติด มันน่าจะแย้งกับไอ้ซอมบี้ ซอมบี้โหมด มาลงมาลงมา โอเค ใครอยากดู ใครอยากให้ผม อ่า รีวิว addon อะไรก็ใต้คอมเมนต์ได้นะ ได้ ใครอยากให้รีวิว addon อะไรก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวผมจะทำให้ จะไปหามาทำให้ ง่ายๆแค่นี้ชิวๆ ที่ท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้คือวันที่หกนะ เนี่ยที่ผมทำอยู่เนี่ยคือวันที่หก ผมทำคลิปไปเยอะเลยแหละ แล้วก็ลงไอ้นั่นไว้ อ่า ตั้งเวลาลงไว้ก็อยู่ได้อีกสองสามวันเลยอะ กว่าคลิปนี้จะไปลงอะ กว่าคลิปนี้จะลงก็น่าจะประมาณวันที่เก้าวันที่สิบอะ ถึงจะลง ก็น่าละตอนนั้นถึงจะได้ดูกัน <laughs> หรือเกินเปล่าก็ไม่รู้ ไม่เกินหรอก ไม่ตอนเช้าก็ตอนเย็นอะ เฮ้ยวันที่เก้าวันที่สิบมันก็เรียนแล้วนี่ เดี๋ยวนะ ถ้าวันที่เก้าวันที่สิบเรียนแล้ว มันก็ได้อยู่ดีแหละ วันที่เก้าวันที่สิบมัน อ๋อ ถ้าเรียนแล้วมันก็ต้องปรับเป็นวันละคลิป แล้วกูคุยกับใครเนี่ย เออ เอ้ยแต่จังเกิลงี้ก็ดีนะ ต้นไม้มันเยอะ ลบแดดง่ายดี กับผีอะสิ แต่ก็ยังดี ต้นไม้ก็เยอะ น้ำก็เยอะ ทำที่ ทำที่คราฟก่อนไหมวะเนี่ย มาวัดคราฟ อ่า ถังน้ำไปด้วย <laughs> ไปไหนมาไหนก็พกไป ไม่ต้องกลัวไหม ขี้เกียจละไม้มันอ่อนเกินไป ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ดำดิ่งมาขุดหินก็เจอเลยกันทีเชียร์ วาง คลิก แล้วก็ นี่ไง เออ เลขสามก้อนพอดีเลย <laughs> รีบเกินไปละ รีบเกินไปละ นี่พวกนี้มันต้องใช้อันนี้ทุบ มันเป็นทุกอุปกรณ์ <sighs> กูเครียด เฮ้ย เดี๋ยวมันไม่มีวันพัง เฮ้ย มันไม่มีวันพัง เพิ่งเห็น โอเค คุ้มค่ากับการลอง ครับ อุปกรณ์หินให้หมด เพราะมันไม่มีวันพัง เราก็ใช้ได้เรื่อยๆ สุดยอด เพิ่งนึกขึ้นได้เลยว่ามันไม่มีวันพัง แต่รอบไอ้คลิปที่รีวิวไปยังไม่ได้ลอง enchant เลยไม่รู้ enchant ได้เปล่า เดี๋ยวค่อยหาสร้างบ้านใต้ใต้ดินดีๆ เราสร้างบนดินไม่ได้หรอก <laughs> แดดลง ขอคราฟเองได้ไหมเฮ้ย ช่องที่มันไม่มีให้คราฟพวกนี้อยากคราฟเอง นี่อะไรอ่ะ นี่เราเพิ่งรู้ อยากคราฟเองแต่หาไอเทมยังไม่เจอเลย จึง ก็ต้อง เอาไม่ใช่นั้น อันนี้ ไม่ ปึ๊บ ชึบ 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 ครบแล้วมั้ง นี่ไง แทนแทน เอา pickaxe ที่มันใช้แล้วมาได้ด้วยนะ ตึก ใช้มือเหรอ ขึ้นกันดีกว่า เอ้า ทำไมขุดช้าจังวะ มันก็มี pickaxe อยู่ไม่ใช่เหรอ เอาเฮ้ย หาไม่เจอทางขึ้น เออ ทำไมอันนี้มันขุดช้าจัง มันก็มี pickaxe อยู่ด้วยมันก็ต้องขุดไวไม่ใช่เหรอ นี่ไว เนื้อดีเมื่อกี้คืออะไร ขุดตัวคาบช้า หรือคิดไปเอง มา เราขึ้นมาแล้วก็ได้เวลาหา ของกิน หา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 ไม้ ตอนคืนคือดินแดนของเรา ผมว่าไหนๆก็เป็นซอมบี้แล้วขออะไรดีๆหน่อยเถอะ ก็แปลว่าเป็นซอมบี้แล้วมันอยู่กลางคืนมันก็ต้องแบบว่า เออ มีบัฟของพวกซอมบี้หน่อยดี มาจัดมา ไม่ได้โกงนะ แต่เป็นบัฟซอมบี้ คือแบบซอมบี้มันก็ต้องใช้ ต้องมีแบบมองกลางคืน เออ เยอะแบบว่า มา เออ ไม่ดิ ผมไม่ใช่ซอมบี้ยังหน่อย นี่ ผมไม่ใช่ซอมบี้อากาศ ผมคือแวมไพร์ เออเนี่ย เออ เปลี่ยนใหม่ดิเป็นแวมไพร์ ผมคือแวมไพร์นะ เออ จากนี้เข้าใจกันด้วย มันก็คือซีรีส์แวมไพร์นั่นเอง เห็นไหม หัวขาวตาแดง ผมคือแวมไพร์ไนท์ เอ้ย ยังไม่ดีกว่า เป็นซอมบี้ไปก่อนนะดีละ เอาแบบว่าเล่นแบบโหดๆก่อน เออ แล้วแบบค่อยบอกว่าตัวเองเป็นซอมบี้ เป็นแวมไพร์แบบ อีโวจาก <laughs> อีโวจากซอมบี้เป็นแวมไพร์อะไรประมาณนั้นนะ เออ ก็แบบนะ เล่นให้โหดๆก่อนหน่อย แล้วค่อยบอกว่าตัวเองเป็นแวมไพร์ อีโวจากซอมบี้เป็นแวมไพร์ เวลสิบดีไหม เออ เวลสิบแล้วค่อยบอกว่าตัวเองเป็นแวมไพร์ ก็ตามนั้น ก็พอดีว่าผมอยากเล่นอะ <laughs> อยากเล่นอะไรเนี่ยแวมไพร์เนี่ยซอมบี้อะ ชอบแวมไพร์อยู่ แวมไพร์ทวายไลท์อะนะ <laughs> ตืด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  เออ มี night vision มันค่อยสะดวกกับการเป็นซอมบี้หน่อย แต่กูนี่ดูไม่ออกเลยว่าในตอนเช้าในตอนคืน คงโดนไฟไหม้ก่อนแล้วถึงจะรู้ ขึ้น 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 ไม่ต้องกลัวเปลืองแรงเลยครับ เนี่ย โอ้ ตกใจหมด ลืมไปว่าตัวเองเป็นซอมบี้แล้วไม่ต้องกลัว ไอเทมนี้มันใช้ขุดได้สะดวกนะ ถือแค่อันเดียว ไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เนี่ย มันจะไม่ตีเราก่อนถ้าเราไม่ตีมัน ถ้าเราตีมันก็มันก็จะตีกลับ เห็นไหม โคตรเจ๋งอะ ไม่กลัวมึงแล้วเวลาตัดต้นไม้ นี่เห็นไหมมันจะตีกลับถ้าเราตีมันก่อน ตัวเล็กนี่โคตรเกลียดเลย โอ้ยพองี้กูถึงเกลียดมึงไง มึงมันตัวเตี้ยเกินไปแล้วแบบว่าโหดจัด <laughs> เออมันมีมันมีนั่นด้วยนี่ว่ามันมีจอบ แล้วก็มีพลั่วทำให้ขุดเร็ว มีขวานตัดต้นไม้ มี pickaxe ขุด pickaxe ขุดพี่มึงสิ pickaxe ตัดไม้ เออ แล้วก็มีดาบเอาไว้ฟัน ก็ครบเครื่องครบครัน ใช้ประโยชน์ได้ดี เหมาะกับการเป็นซอมบี้มือใหม่ <laughs> นี่ โอ้ยตัดไว้นี้ก็ได้ด้วยเหรอ เชดเจ๋ง ปึ๊บ เออ รอแค่นั้นพอครึ่งเดียว อุ้ย skeleton เผื่อกูเจอหมากูจะเลี้ยง อืม แรงเนี่ย damage เท่าไหร่วะ หก ก็แรงก็ damage ธรรมดาแล้วมั้ง ฟึบ อยู่รอสักหนึ่งคืนก็พอป่าวะ พอไหม อัดมากี่นาทีแล้วไม่รู้อะดิ ท่านผู้ชมว่าอัดมากี่นาทีแล้วดูหน่อย <laughs> ไม่รู้อัดกี่นาทีแล้วอะ ถ้าไม่รู้อัดกี่นาทีก็ไอ้ไม่ได้เหมือนกัน กะเวลาไม่ได้ ปรับ ทำไมพวกมึงโหดจังวะ ไอ้นี่ก็เกาะทอง ไอ้เมื่อกี้ก็ดาบเหล็ก เอาดาบมาให้ข้า อืม มอนมันเถื่อนจัง จังขึ้นแล้วจังขึ้นอีก ซอมบี้ <laughs> วันนี้ถ้ากูเล่นเอาชีวิตรอดนี่น่าจะอยู่ไม่รอดนะเนี่ย เยอะขนาดนี้ ฟึบ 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 นี่อะไรอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย เฮ้ย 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 ชีสโคตรเจ๋ง อ้าว ล่วงเลยเวน ไม่เจ๋งละ มัน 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 มันงงๆจังวะ วุบ อ๋อ เมื่อกี้ที่ปีนได้ มันปีนอันนี้ กูก็ว่าอยู่ว่ากูปีนได้ไง กูว่าไอ้ต้นไผ่นี่แม่งปีนได้เหรอวะ อ๋อ ข้างหลังกูมีไอ้นี่ กูนี่งงแดกเลย มันปีนได้ไงวะ เออ ใช่ไหม ปีนได้ไง นี่ถึงเกมไอ้แพนด้าที่มัน อ่า นั่นเลยวะ กินในต้นไผ่ ไม่ใช่กิน มันโดดหลบโดดไปมา โดดข้ามต้นไผ่ไปกินไปอีกอันนึง ฟึบ อืม สร้างบ้านมาตรงนี้เลยดีไหมเนี่ย jungle ก็สวยดีนะ แต่กูไม่อยากอยู่ แต่กูทุบมาทำไมเนี่ย มันทำอะไรได้ ตืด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  เราต้องสร้างบ้านใกล้น้ำเข้าไว้ เวลาโดนไฟไหม้จะเดินลงได้ กูอยากออกมาจากเกินนี้ ไม่ชอบ jungle อ่ะ ถึงมันจะ สะดวกสบายเพราะว่า มันมีน้ำมันมีป่าให้ แต่กูไม่ชอบ เออ สร้างบ้านในกลางในกลางเบิ้ลอะไร จังเบิ้ลก็ เอ้ย jungle ก็ได้ <laughs> จังเบิ้ล เอาตรงนี้แหละ นี่เมลอนที่กิน เอ้ย ที่เอามา เอ้ย โล เอ้ย เกาะ โลอะไรละเฮ้ย เมลอนนี่ว่า แตงโม แตงโม ลูกโตโต โอ้ย เพิ่มน้อยจังวะ กินเป็นบล็อกเลยไม่ใช่หรอ บล็อกมาเคี้ยวแงมแงมแงมในปากอะ เออ น่าจะอิ่ม <sighs> นี่กูทำอะไรของกูเนี่ย คุยคนเดียวด้วย เออ มันยาวอ่อนแล้วกู โอเค บ้านก็เจอเรียบร้อย เจอกันคลิปหน้า <laughs> เรามาตัดคลิปกันดีกว่าไหนๆก็แบบ เออ มันก็เรียบร้อยแล้วนะบ้านเรา ทำบ้านเสร็จแล้วก็ควรจบคลิปแล้วละ มันน่าจะยาวยืดเยื้อเกินมาละ พูดจริง พูดจริงขึ้นมาเหอะ please please มึงอย่าหน่วงเยอะ อ้าวผิดอัน โอเค มาแล้วเจอกันคลิปหน้า ตัวหนึ่ง โอเค ไม่ต้องหรอก เออ ไปงั้นแหละ ก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า บาย ผมสร้างบ้านเสร็จแล้ว